ถ้า power bank ที่คุณใช้อยู่มันยังเร็วไม่พอ วันนี้เรามี power bank เร็วๆ จาก Cuktech มาแนะนำให้คุณได้รู้จักกันกับ Cuktech PB 200U ชาร์จได้แรงสุด 210 วัตต์ และ Cuktech PB 060 เล็กแรงเบา ถ้าใครชอบแรงๆ เร็วๆ พร้อมกับแบตอึดๆ ชาร์จเข้าไวๆ ลองดูคลิปนี้ได้เลยครับผม ทีนี้ power bank ที่เราจะมารีวิวนี้ครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อยก็คือตัว Cuktech PB 200U แล้วก็ Cuktech PB 060 นะครับทั้ง 2 ตัวนี้ครับมี character ที่แตกต่างกันตัวใหญ่ก็จะเน้นแบบว่ามิลลิแอมเยอะชาร์จได้หลายช่องพร้อมกันเน้นแบบว่าใช้งานกันได้หลาย ๆ รอบ แต่ถ้าบางคนนะครับต้องการเล็กบางเบาพกพาง่าย แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากมายนะแต่ยังคงคุณสมบัติของ Cuktech อยู่ก็คือไฟแรงทั้งขาเข้าและก็ขาออกลองดูรุ่นน้องไว้ก็ได้ รุ่นพี่อย่าง Cuktech PB 200U ตัวนี้จะอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมและรุ่นน้อง PB 060 ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมนะครับก็เดี๋ยวลองฟังรีวิวนี้แล้วกันว่าตัวไหนบ้างที่เหมาะกับคุณเพราะสองตัวนี้อย่างที่เล่าครับว่าเด่นกันคนละด้าน แล้วก็มีบางอย่างที่คล้ายกันด้วยนะครับผมขอเริ่มจากตัว Cuktech PB 200U กันก่อนดีกว่าคือก่อนหน้านี้ครับพวกเราเคยรีวิว Cuktech ที่มันหน้าตาประมาณนี้ไปแล้วเนี่ยหลายตัวมากตัวนี้อยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมไม่ได้เยอะสุดเท่าที่เราเคยเล่นมาในทรงแบบนี้ แต่จ่ายไฟได้แรงสุดเท่าที่เราเคยเล่นมาในทรงนี้จ่ายไฟแรงในความหมายของผมไม่ใช่ว่าตัว power bank จะจ่ายให้กับคนอื่นแรงนะแต่ไฟจากที่อื่นมาจ่ายให้กับตัวเขาเนี่ยก็แรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับไฟที่เขาจ่ายไปได้สูงสุดจะอยู่ที่ 210 วัตต์รวมกัน 3 ช่อง ถ้าเป็นช่องเดียวๆนะสูงสุดจะอยู่ที่ 140 วัตต์ถามว่าไฟที่มันจ่ายให้กับอุปกรณ์ได้สูงถึงระดับ 140 วัตต์เนี่ยมันคืออะไรจ่ายให้กับ MacBook Pro ครับ Power Bank ตัวเล็กๆแบบนี้ชาร์จ MacBook Pro ได้ หรือจะเป็นการจ่ายไฟเข้าครับเร็วสุดที่ผมกับทีมงานไปทดสอบมานะอยู่ที่ 40 นาทีไอ้40 นาทีเนี่ยไม่ได้100เต็มนะ40 นาทีเนี่ยได้ไปที่ 99% แต่ว่ากว่าที่มันจะเต็ม 100 มันจะ cool down ก็เลยแบบตัด 5 นาทีนั้นทิ้งไปเท่านั้นไม่พอ Power Bank ตัวนี้ยังเป็น Power Bank ที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่าย แต่ยังมีหน้าจอขนาด 1.3 นิ้ว มาให้เราได้ดู status ด้วยว่าไฟที่มันเข้าไฟที่กำลังออกหรืออุปกรณ์ที่มันกำลังเสียบชาร์จผ่าน 3 ช่องข้างบนเนี่ยมันจ่ายไฟเข้าจ่ายไฟออกกันเท่าไหร่ รองรับโปรโตคอลแบบไหน และเปลี่ยนโหมดของ power bank ตัวนี้นะครับจากที่มันจ่ายไฟแรงโคตรๆเนี่ยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นจ่ายไฟเบาๆ ระดับแบบ 0.5 วัตต์ได้ด้วย คือแบบทุกอย่างที่คุณจะนึกออกว่า power bank 1 ตัวในโลกนี้จะทำได้ อยู่ใน power bank ตัวนี้หมดแล้วพามาดูหน้าจอเขานิดหนึ่งเพราะว่านี่คือหนึ่งจุดเด่นของ power bank ตัวนี้ครับ power bank ในท้องตลาดโดยส่วนใหญ่จะมีหน้าจอไว้บอกแค่เปอร์เซ็นต์แบตของตัวเองที่เหลืออยู่ แต่ Cuktech PB 200U ก็จะเป็นหน้าจอแบบ TFT ที่ใช้ในการบอก status ของการชาร์จเข้าชาร์จออกที่สำคัญเลยคือในนี้ครับเราสามารถจะกดเลือกเข้าไป แล้วก็จะเป็นเมนูว่าแบบคุณจะเอาพอร์ตชาร์จอันที่1เนี่ยจะ in หรือจะเอา ถ้าคุณเลือกอันอื่น เช่น คุณเลือกที่จะเป็นแบบ in only อย่างเงี้ย คุณก็เลือกได้อย่างผมเลือกเป็น in only หรือผมอยากให้มันเป็นทั้ง input แล้วก็ output อย่างเงี้ย เราก็สามารถ custom ได้ นี่คือความสามารถพิเศษอีกขั้นหนึ่งของ power bank ครับ คุณไม่ได้แค่ใช้งานมันอย่างเดียว แต่คุณสามารถ custom มันแล้วก็มอนิเตอร์มันได้ตลอดเวลา ซึ่งบ้าบอมากทีนี้มาดูด้านบนกันนิดหนึ่ง ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จของเขาอยู่นะครับ ก็จะมีพอร์ตชาร์จทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ทั้ง 3 พอร์ตนี้ครับเดี๋ยวจะบอกว่าจ่ายไฟต่างกันนะ อย่างพอร์ตแรกที่เป็น input output 1 ตัวนี้จะจ่ายไฟได้แรงที่สุด สูงสุดที่เขาจ่ายได้เนี่ยจะอยู่ที่ 140 วัตต์ เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรโตคอลของการชาร์จมาให้แล้วกันนะครับว่าโปรโตคอลของช่อง1เนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนช่องที่ 2 ช่องที่ 2 ตัวนี้ก็จะชาร์จไฟได้เบากว่านิดหนึ่งสูงสุดที่เขาสามารถใช้งานได้เนี่ยจะอยู่ที่ 90 วัตต์ แล้วก็จะมีโปรโตคอลในการชาร์จขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ส่วน Type A สูงสุดจะอยู่ที่ 33 วัตต์ และเดี๋ยวผมจะขึ้นโปรโตคอลมาให้ สังเกตดูนะครับว่าโปรโตคอลของการชาร์จในพอร์ต Type A เนี่ยจะเยอะกว่าพอร์ต Type C อาจจะเป็นเพราะว่าไฟมันเบากว่าหรืออะไรไม่ทราบ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ในหลากหลายโปรโตคอลนะครับ หลายๆท่านถ้านึกภาพไม่ออกนะครับว่า Type A กับ Type C ข้างหน้าสามารถชาร์จอะไรได้สูงสุด ผมขอยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าเป็น Type C หน้าสุด 140 วัตต์เนี่ยคุณสามารถชาร์จ MacBook Pro ขนาด 16 นิ้วได้ 90 วัตต์คุณชาร์จ MacBook Pro 14 นิ้วได้ หรือ MacBook Air 15 นิ้วได้ หรือพอร์ต Type A ตรงนี้จ่ายไฟได้ 33 วัตต์คุณชาร์จให้ใครได้ คุณชาร์จให้กับ MacBook Air ได้ คุณลองสังเกตดูนะครับว่า 3 พอร์ตเนี้ยชาร์จ MacBook ได้หมดเลย ดังนั้นสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเหลือเฟือทุกพอร์ต ย้ำเลยนะ เหลือเฟือทุกพอร์ต คุณจะเอาไปชาร์จกับอะไรก็ได้ ยิ่งพอร์ต Type C อันแรกเนี่ย อันนี้คือแบบระดับพระเจ้าครับ จะบอกได้หมดเลย ผมลองไปใช้พวกอุปกรณ์เล่นเกมอย่างพวก ROG Ally อะไรพวกนี้ใช้งานได้ ตัวเดียวจบทุกอย่างไม่ต้องอะไรมาก ถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อใช้งานโหดๆอ่ะน้องเอาอยู่หมด ทีนี้สมาร์ทโฟนที่เราไปสอบการชาร์จมาครับก็จะเป็น iPhone 16 iPhone 16 Pro Max S24 Ultra 3 อย่างนี้ อย่างแรก iPhone 16 ผลปรากฏว่าเขาสามารถชาร์จได้เนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 4.8 รอบ หรือถ้าแบบตีกลมๆเลย 5 รอบ 2 iPhone 16 Pro Max เราลองชาร์จซ้ำแล้วได้อยู่ที่ประมาณ 3.8 รอบ ถ้าตีเฉลี่ยกลมๆให้ก็ประมาณ 4 รอบแล้วกัน ส่วน Android ที่เราทดสอบมาก็จะเป็น Samsung Galaxy S24 Ultra ของผมนะครับ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android แบต 5,000 จะสามารถชาร์จซ้ำได้ 3.4 รอบ อีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนชอบถามกันมาอีกก็คือมันรองรับมือถือรุ่นไหนบ้าง ผมขอเริ่มจากตัวแบรนด์ Xiaomi ก่อนแล้วกันนะครับ Xiaomi ที่เรามาทดสอบเนี่ยคือ Xiaomi 14T Pro ตัวนี้รับไฟเข้าได้สูงสุดอยู่ที่ 120 วัตต์ เข้าเต็มไหมพี่คำตอบคือเข้าเต็ม Xiaomi มันขึ้นเลยครับ ตัว Hyper Charge 120 วัตต์ พอร์ตที่ 2 ของ Xiaomi ก็ขึ้น 90 วัตต์ ถ้าเป็นพอร์ต Type A ที่เราลองมากับ 14T Pro นะจะได้อยู่ที่ประมาณ 15-20 วัตต์ วนๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน vivo กับ oppo อันนี้แปลกเหมือนกัน อย่าง vivo เนี่ยพอร์ตแรกจะขึ้น vivo Flash Charge จะรับได้สูงสุดที่เราวัดได้อยู่ที่ประมาณ 45 วัตต์ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ oppo ตัวนี้ถามว่าเสียบชาร์จแล้วขึ้น Super VOOC ไหมคำตอบคือขึ้น แต่ไฟสูงสุดที่เราวัดได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์ อาจจะแบบไม่ได้แรงจ๋าแบบที่ตัวเครื่องรองรับนะครับ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของตัวสาย คืออย่างที่บอกไปว่าบางเทคโนโลยีของ oppo กับของ realme เนี่ยเขาจะเช็คสายเช็คหัวเช็คอะไรค่อนข้างเยอะได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่ามันขึ้น Super VOOC ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือความเร็วในการชาร์จเข้าสูงสุดอยู่ที่ 165 วัตต์ อันนี้คือความเร็วที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนใน power bank ตัวไหนเลยในชีวิต การชาร์จของเขาเนี่ย 165 วัตต์เนี่ยเขาจะเรียกว่า beast mode โหมดนี้นะครับมันจะใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะต้องเป็น 140 อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นแบบ 90 หรือ 120 เลยก็ได้ เดี๋ยวมันจะเลือกไฟเอาเองข้างในนะครับ แล้วก็จะมีมอนิเตอร์ด้านนอกบอกอยู่ว่าไฟที่เข้าไปเนี่ยกี่วัตต์ แต่ว่าบอกก่อนมันจะค่อนข้างร้อน ถ้าคุณจะใช้ฟีเจอร์ fast charge ไวๆแบบนี้ครับ จะต้องเอาน้องเนี่ยออกมาอยู่ในสถานที่มันแบบโล่งนิดนึง หรือเปิดแอร์ให้น้องมันหน่อย เพราะว่าไฟมันเข้าไปเนี่ยมันแรงจริง อย่าลืมนะ 165 วัตต์ชาร์จให้กับ 20,000 มิลลิแอมความร้อนที่มันสะสมข้างในเนี่ยมันก็ต้องสูงมากอยู่แล้ว ดังนั้นต้องหาสถานที่ที่อากาศถ่ายเทนิดหนึ่งนี่บอกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ไฟที่เข้าไปครับพวกผมลองกันแบบ 2 แบบ แบบหนึ่งคืออากาศถ่ายเทไม่ดีกับแบบที่อากาศถ่ายเทดี ความเร็วสูงสุดที่เราวัดได้ในสถานการณ์ที่มันอุณหภูมิถ่ายเทดี หรือว่าเย็นพอเนี่ย0ถึง99%จะได้เร็วสุดอยู่ที่ 40 นาที และจะเต็ม 100%ใน 45 นาที กับอีกแบบหนึ่งครับก็คือแบบที่เราพยายามที่จะทำให้มันแบบว่าแกล้งมันให้มันร้อนที่สุดให้มันอากาศถ่ายเทน้อยที่สุด แล้วเวลาในการชาร์จ 50 นาที ก็คือเพิ่มมาประมาณ 10 นาที ที่เพิ่มมาเพราะว่าอุณหภูมิสูงสุดของมันเนี่ยพอมันไปแตะปุ๊บเนี่ยตัว power bank จะตัดการชาร์จให้ก็คือจะไม่ให้ไฟเนี่ยเข้ามาในเครื่องแล้วเพื่อให้เครื่องมันเย็นที่สุดแล้วเราเสียบไฟกลับเข้าไปใหม่เนี่ยมันถึงจะเริ่มทำงานอีกรอบถ้ามันเย็นพอแล้วนะครับก็จะต้องใช้เวลานานกว่านิดหนึ่งทีนี้ตรงหน้าจอของเขาถ้าลองสังเกตดูนะจะมีสีเหลืองๆกับสีขาวๆอยู่ตัวสีเหลืองๆเนี่ยจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตของ power bank นะตอนนี้ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าลงมาด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องชาร์จละถ้าเราใช้งานช่องชาร์จไหนช่องชาร์จนั้นก็จะขึ้นไฟกูดิฟขึ้นมาในบล็อกนั้นนะครับบนหน้าจอเนี่ยเขาจะบอกโปรโตคอลหมดเลยว่ากำลังจ่ายไฟให้กับ device โปรโตคอลไหนทีนี้มันจะมีฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่ซ่อนอยู่ข้างในแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากก็คือฟีเจอร์ที่สามารถจ่ายไฟให้กับ device ที่ไม่สามารถรับไฟแรงๆได้ อย่างเช่นฟีเจอร์ที่เรียกว่า current mode นะครับวิธีการใช้งาน current mode ก็คือเรากด power ของน้องเขาทีนึงปลุกมันขึ้นมาก่อนแล้วก็กด 2 ครั้งสังเกตดูครับจะมีสัญลักษณ์ current mode โผล่ขึ้นมาก็คือจะเป็นรูปสายฟ้าแล้วก็ฟาดลงมานิดนึงอะไรเงี้ยฟีเจอร์เนี้ยครับจะสามารถทำให้เราเนี่ยชาร์จพวกนาฬิกา หรือจะเป็นแบบพวกหูฟัง หรือจะเป็นพวกแบตเตอรี่ของกล้องที่เป็นรุ่นเก่าๆแล้วอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับไฟที่เข้าไปก็จะเบามากๆนะครับทำให้เราสามารถชาร์จอุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลับเข้ามาในโหมดปกติเราแค่กดกึ้งๆ2ครั้งสัญลักษณ์ current mode ก็จะหายไป ส่วนตัวผมนะผมชอบผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจทั้งชาร์จไวสุดแล้วก็ชาร์จเบาสุดคำถามต่อมาคือพี่มันจ่ายไฟแรงขนาดเนี้ยมันปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่แบบคลาสสิกมากเลยนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเป็นแบรนด์ระดับ CUKTECH อันนี้คุณไว้วางใจได้ เขาบอกว่าความปลอดภัยที่เขาใส่โครงสร้างตัวแผ่นระบายความร้อนเนี่ยมากถึง 4 ชั้น มี heat sink ที่ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย มีแผ่น thermal pad มีฟอยล์ทองแดงขนาด 2,050 ตารางมิลลิเมตร และการออกแบบทิศทางระบายความร้อนแบบใหม่ ที่มีการเช็คอุณหภูมิมากถึง 180,000 ครั้งใน 1 ชั่วโมง เห็นผลมากๆ เพราะว่าผมกับทีมงานเนี่ยลองแกล้งให้น้องไปอยู่ในที่ร้อนๆ แล้วเราอยากรู้ว่าไอตัววัดอุณหภูมิเนี่ยมันเช็คจริงหรือเปล่า มันเช็คจริงครับ ถ้าเราไปแกล้งให้มันร้อนมากๆ มันจะตัดการทำงานให้เองอัตโนมัติ นี่คือแกล้งมันนะ แต่เวลาใช้งานปกติทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ตัดอยู่แล้วครับ แต่นี่เราไปแกล้งมันเพื่ออยากรู้ว่าระบบนี้มันมีจริงไหมมีจริง หรือจะเป็นตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้เขียนว่า Airline Safe นะครับ ถามว่าตรงนี้ดียังไงนะครับ อย่างน้อยสุดนะ เวลาเราไปที่สนามบินแล้วพนักงานที่เขาตรวจตราอยู่เนี่ยนะครับเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่า power bank เนี่ยไม่เกินกี่มิลลิแอมถึงจะเอาขึ้นเครื่องได้ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะ จะห้ามไม่ให้เกิน 100 วัตต์ hour เนี่ยเราเอาตรงนี้ให้เขาดูเลยว่าอ๋อพี่ครับมันมีสติกเกอร์ Airline Safe อยู่นะมีแค่ 72 วัตต์ hour เองครับพี่คุณเอาขึ้นเครื่องได้เป็นอีกหนึ่งทางอุ่นใจของเราแล้วกันว่าสามารถที่จะพาขึ้นเครื่องได้แต่ว่าหลักๆเลยก็คือเขาบอกว่าตัวนี้จะมีการป้องกัน9รูปแบบคือป้องกันอุณหภูมิเกินป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรระบบรีเซ็ตการป้องกันป้องกันกระแสไฟฟ้าเข้าเกินป้องกันแรงดันไฟฟ้าเข้าเกินป้องกันแรงดันไฟฟ้าออกเกินป้องกันการลัดวงจรป้องกันกระแสไฟออกเกินและป้องกันการชาร์จเกินและการคายประจุเกินอันนี้คือ9ชั้นที่เขา protect คุณนะครับอีกหนึ่งตัวที่ไปลองมาก็จะเป็นรุ่นน้องของเขาเลยครับ PB 060 ตัวนี้ข้อเด่นของเขาเลยนะคือขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายมากๆนะครับจุดเด่นของเขานะด้วยมิลลิแอมระดับ 6,000 มิลลิแอมเนี่ยนะครับถ้าเราเทียบน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 153 กรัม ซึ่งเบามากๆนะครับพอมันเบามากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพกไปทุกวันตัวสายชาร์จที่เขาให้มาที่แถมมาในกล่องนะเป็นสายชาร์จ C to C 6 แอมป์ที่สามารถที่จะทำตัวเองให้กลายเป็นที่ชาร์จให้คนอื่นก็ได้หรือทำตัวเองให้กลายเป็นสายคล้องข้อมือก็ได้แบบนี้ง่ายเลยนะครับซึ่งผมชอบผมรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบนี้มันได้ข้อดี2อย่างอย่างที่1คือพกพาไปไหนมาไหนง่ายอย่างที่2คือเมื่อไหร่ที่ผมต้องการชาร์จมือถือผมสามารถชาร์จได้เลยพอร์ต Type C ตัวแรกของเขาเนี่ยนะครับจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 55 วัตต์ย้ำนะ Type C ตัวนี้ได้ 55 วัตต์สูงสุดและ Type C ข้างๆจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 39 วัตต์และถ้าคุณจ่ายไฟ Type C 2 อันนี้รวมกันสูงสุดจะอยู่ที่ 15 วัตต์นี่คือตัวเล็กที่สเปคไม่ธรรมดาเลยนะครับพามาดูหน้าตานิดนึงด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเขียนว่า CUKTECH 6 แต่ว่าจุดต่างจะอยู่นี้ครับหน้าจอในการบอก status เนี่ยตัวเล็กเนี่ยจะบอกได้แค่ตัวเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลืออยู่ในตัวไม่ได้มีหน้าจอหวือหวาเหมือนกับรุ่นพี่ทีนี้โปรโตคอลในการชาร์จล่ะพี่เฮ้ยมันชาร์จใครไวบ้างวะพี่อันนี้น่าสนใจนะครับตอนนี้ผมไปเช็คโปรโตคอลมานะพอร์ตแรงสุดหรือว่าพอร์ต C1 ชาร์จซัมซุงให้ขึ้นชาร์จด่วน 2.0 หรือ 45 วัตต์ได้สามารถจ่ายไฟนิ่งๆได้อยู่ที่ประมาณ 30 วัตต์ยาวๆเลยก็คือชาร์จเต็มได้เร็วไม่ต่างกับอะแดปเตอร์หรือจะเป็น C2 หรือว่าตัวจ่ายไฟเบา 39 วัตต์ตัวนี้ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ 25 วัตต์ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น C1 หรือ C2 คุณจะสามารถใช้งาน fast charge ของ Samsung ได้แบบสบายใจอันที่ 2 ที่ไปลองมาก็คือ Xiaomi 14T Pro ถ้าเราใช้ C1 ก็จะขึ้น fast charge Xiaomi 55 วัตต์ fast charge ถ้าเราใช้ C2 จะขึ้น Xiaomi fast charge เหมือนกันแต่ไม่บอกวัตต์เราก็เลยเอาต้องเอาตัววัดไฟเนี่ยมาจิ้มเอามันก็เข้าอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์ซึ่งก็เร็วมากๆอยู่ดีตัวที่ 3 ที่ไป test มาจะเป็น Oppo Find X8 ตัวนี้ C1 ขึ้น Super VOOC เหมือนกันแต่ไฟเข้าแค่ 25 วัตต์กับ vivo X 200 Pro ตัวนี้เสียบ C1 ขึ้น Flash Charge หรือว่าความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 45 วัตต์เหมือนกันตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยความเร็วเนี่ยถ้าเราลองดูนะเทียบกับรุ่นพี่ของเขาถ้าไม่นับ Xiaomi ที่มันรับได้ถึง 140 วัตต์ที่เหลือเหมือนกันเลย Samsung 45 วัตต์ได้เหมือนกัน iPhone 27 วัตต์ได้เหมือนกัน Oppo 25 วัตต์เหมือนกัน vivo 45 วัตต์เหมือนกันทีนี้พอโปรโตคอลชาร์จไวที่เราสงสัยมันวัดมาได้ละอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาแล้วผมอยากรู้มากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้เหมือนกันเลยคือมันชาร์จ iPhone ได้กี่รอบกันพี่อันนี้น่าสนใจผมไป test มาให้นะครับคุณสามารถใช้งาน fast charge ให้กับ iPhone 16 สูงสุดนะอยู่ที่ 1.3 รอบ ถ้าเป็น iPhone 16 Pro Max สามารถใช้งาน Fast Charge 1.1 รอบ หรือกลมๆให้ก็ประมาณรอบหนึ่ง และถ้าเป็น Samsung Galaxy S24 Ultra ที่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์คุณจะสามารถใช้งาน Fast Charge ได้เนี่ย 0.9 รอบ หรือถ้ามันแบตยังไม่หมดคุณจะได้ประมาณรอบหนึ่งพอดีเป๊ะเลย อันนี้คือเอาไปใช้ในการอ้างอิงว่าถ้ามือถือที่คุณใช้อยู่ เช่น vivo oppo Xiaomi ที่มันแบตประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันจะได้ประมาณรอบหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้เหมือนกันไอ้พวกเทคโนโลยีความปลอดภัยของมันเนี่ยจะต่างจากรุ่นพี่มากน้อยแค่ไหนนะครับอยากจะบอกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยเหมือนกัน แล้วก็มีบางฟีเจอร์ด้วยเหมือนของรุ่นพี่ อย่างแรกการชาร์จไวเข้าไปในตัว power bank ตัวนี้จะรองรับไฟชาร์จเข้าได้แรงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ 2 power bank ตัวนี้มีฟีเจอร์ bypass ถามว่าฟีเจอร์ bypass มันสำคัญยังไงสำคัญคือคุณสามารถที่จะต่อไฟจากปลั๊กไฟบ้านเข้าตัว power bank แล้วไฟจาก power bank เข้าตัวมือถือ มือถือของคุณก็ fast charge ไป ถ้าแบตเตอรี่มือถือคุณเต็ม มันจะชาร์จให้กับ power bank ต่อ มือถือมันก็เต็มไปชาร์จคาไว้ได้เลย ส่วนความปลอดภัยอื่นๆที่มาจากตัวฮาร์ดแวร์ของเขา เช่นการปกป้อง 9 ชั้น การเช็คอุณหภูมิ 50 ครั้งต่อ 1 วิอะไรเงี้ยครับอย่าบอกรุ่นน้องมีมาให้ครบความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ Cuktech ไม่ทิ้งอยู่แล้ว ซึ่งแบตเตอรี่สำรองของ ZMI Cuktech ทุกรุ่นนะจะได้รับมาตรฐานมกด้วยนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้แบบอุ่นใจได้เลยเล่ามาถึงตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้แล้วแหละว่าราคาของทั้งสองนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับแพงหรือเปล่าพี่หูแม่งฟังแล้วเคลิ้ม <laughs> ฟังแล้วอยากจะได้เลยนะครับผมเริ่มจากตัวรุ่นพี่ก่อนแล้วกันนะครับ PB 200U ราคาของเขานะครับราคาเต็มนะอยู่ที่ 4,499 บาท ในช่วงนี้พิเศษสุด Cuktech จัดโปรโมชั่นอยู่เหลือ 3,999 และรุ่นตัวเล็กราคาเต็มอยู่ที่ 1,399 บาท และเฉพาะช่วงนี้ลดให้เหลือ 1,199 บาท ทั้งสองตัวนี้มีการรับประกันให้ทั้งหมด 1 ปี เสียเปลี่ยนตัวใหม่ และก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ ZMI Cuktech นะครับแนะนำเพราะว่านั้นครับ ZMI Cuktech ยังมีอีก 2 รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับเป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Colorful Charging ก็คือ Cuktech PB 100 แล้วก็ Cuktech PB 100S เป็นแบตเตอรี่สำรอง 2 ซีรีส์ที่เป็นไซส์เล็กเท่ากับบัตรเครดิตความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ทั้งคู่ โดยตัว PB 100 เนี่ยจะเป็นดีไซน์เรียบง่ายน่ารักน่ารักมี 3 สีให้เลือก แล้วก็ตัว PB 100S จะเป็นดีไซน์แบบ chic chic body แบบใสขุ่นแล้วก็มี 2 สีให้เลือกเสริมความล้ำด้วยเส้นไฟ LED สีฟ้า เพราะฉะนั้นครับยังคงคอนเซปต์เดิมครับยังชาร์จไฟได้เร็วแล้วก็แรงพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำๆเหมือนรุ่นพี่ก็ยังมีมาให้ครบหมดเลยสำหรับตัว PB 100 แล้วก็ PB 100S ครับผมให้ซื้อกับ Official Shop นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้คุณกดเข้าไปตามลิงก์นี้แล้วกันจะได้ของแท้หรือไม่ก็หาสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายมออยู่หลายๆท่านซื้อไปแล้วไม่รู้นะครับว่าได้ของปลอมไปหรือได้ของที่ไม่ใช่ศูนย์ไทยเวลามีปัญหาถ้าเป็นของศูนย์ไทยเนี่ยมีปัญหาเขาไม่ซ่อมนะเขาเปลี่ยนหรือถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปช้อปปิ้งเองในหน้าเว็บไซต์ของเขาแบบโดยตรงเลยนะก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่ www.zmithailand.com นะครับแนะนำจากใจให้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายจะได้รับของแท้แล้วก็ประกันด้วย 1 ปีนะครับนี่คือรีวิวของผมกับ ZMI Cuktech ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บๆครับ